สวัสดีค่ะ อาค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ ช่องครัวไทยนอร์เวย์มารายงานตัวละค่ะ มันนี้มารายงานตัวกับบรรยากาศ อุ่นๆพี่น้องบรรยากาศดีค่ะ แดดออก ตะกี้ก็ไปเปิดอืม ไปเปิดพลาสติก คุ้มผักคุ้มดอกไม้ออกเนาะค่ะที่ว่าปลูกกัน สามีอ่ามื้อนี้ตื่นเช้าไปหน่อยนึงค่ะ สามี สามีตื่นเช้าไปหน่อยนึง <laughs> ตื่นตั้งแต่ตีห้าพี่น้องแล้วนอนตีหนึ่งครึ่ง เราตื่นมาตีห้าเราก็เลยแบบเพลียๆเมื่อยๆก็นอนอยู่ตรงโซฟาหน้าทีวีค่ะ สาวไทยกินข้าวแล้วก็มื้อนี้กินข้าวแซ่บๆค่ะพี่น้อง กินข้าวกับน้ำน้ำพริกปลาย่างน้ำพริกป่นปลานะปลาย่าง เอาอ่าปลาย่างมาจากเมืองไทยนำเนาะค่ะเนาะแล้วก็ผัดผักกูดใส่ไข่ ใส่น้ำมันหอยค่ะ ผัดผักกูด ไปเก็บมาจากป่าค่ะผักกูดฝรั่งพี่น้องแซ่บแซ่บ จ้ะ เก็บมาได้ถุงหนึ่งกินไปแล้วสองสองเทื่อ เหลือเหลือเหลืออีกประมาณกำหนึ่งเทื่อหนึ่งค่ะ เบิดแล้วก็สิไป เก็บอีกพี่น้องต้องขับเรือไปค่ะย่างไปหรือว่าขับรถไปบ่ได้เพราะว่ามันอยู่ตามลอกลอกอ่าหลืบเขานะแม่ เออต้องขับเรือไปจอดอย่างเดียวค่ะมื้อนี้ก็เลยว่า ออกมาตกปลาเล่นพี่น้อง ช่วงจังหวะน้ำกำลังนิ่งๆค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ ครัวไทยนอร์เวย์รายงานโตค่ะ พี่น้องค่ะ อากาศดีค่ะมื้อนี้ มื้อนี้ตื่นมาสดชื่น พี่น้องอากาศดีมาสองมื้อแล้วค่ะ ขอให้มันอากาศดีแบบนี้ตลอดเนาะพี่น้องเนาะ ผักกับดอกไม้สิได้บ่ตายอะนะต้นพริกต้นมะเขือจะได้บ่ตายพี่น้อง ถ้าปลูกถ้าปลูกมาแล้วมันตายก็เสียดายเนาะจ้ะ สำบายดีกันบ่น้อค่ะ คนทางบ้าน <laughs> มื้อนี้มารายงานตัวซื่อๆค่ะ มาให้เบิ่งบรรยากาศ อยู่ตรงท่าเรือค่ะ นี่ ท่าเรือน้ำกำลังนิ่งค่ะ เห็นเรือบ่ <laughs> ค่ะ คลิปนี้ก็มาทักทายพี่ๆพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะคะ ขอบคุณที่เขามาติดตามรับชมช่องครัวไทยนอร์เวย์เด้อจ้าเด้อ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามช่องครัวไทยนอร์เวย์ไว้ด้วยเด้อค่ะ บ๊ายบายค่ะ